มาดูครับหน้าปลากินแล้วครับตัวแรก โอ้ กินไม้แรกกินเร็วมากครับ วันนี้เราอยู่ที่บึงบึกนะครับ บึงบึกเสนาครับ เสนานี่ครับอัตราค่าบริการคันละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ห้ามยำนะเหยื่อนอกเข้านะครับ เราไปดูด้านในกันครับ ขนมปัง หนึ่งร้อยบาท ปังแผ่นสิบบาทครับ นี่ครับหน้าบึงบึกครับเสนาเรามาไม่มีใครเลยครับ ตกกันตรงไหนดี ตรงนี้ดีกว่า นี่แหละครับนาเราอยู่กันที่ซุ้ม ซุ้มอะไรดี ซุ้มสิบดีกว่าครับนี่ ครับซุ้มสิบนะครับสวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องวันว่างวางเบ็ดนะครับวันนี้เรามาตกปลากันที่บึงบึกเสนานะครับอยู่ที่อยุธยาครับเดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศโดยรอบนะครับ นี่ครับ บรรยากาศโดยรอบ สวยมากเลยครับวันนี้ยังไม่มีคนนะครับ ปลาขึ้นดีมากเลย เดี๋ยวเรามาติดตามผลงานกันนะครับว่าวันนี้เราจะได้ปลากี่ตัวครับ นี่ครับคันที่เราใช้วันนี้เป็นคันลิโตทามูล่าเหมือนเดิมนะครับ ห้าฟุตเก้าครับผม
Okay.
นี่ครับ กบกับรอก จี แม็ก Dog Tooth นะครับเบอร์ เจ็ดพัน นี่ก็ผมก็ใช้มานานแล้วครับตัวนี้ ใส่สายไทลีนโปรสเปคสี่สิบปอนด์นะครับ นี่ครับ ดูครับหน้าไม้แรกเรา บึงบึกเสนา มาดูครับหน้าปลากินแล้วครับตัวแรก โอ้ กินไม้แรกกินเร็วมากครับ คุณธนาครับไม้แรกเก่าเลยครับ ยังเตรียมตัวไม่เสร็จเลยครับกินแล้วครับ โอ้ โอ้ ยังไม่ยอมเข้าครับนะ นี่ครับนะบึกตัวแรกบึงบึกเสนาครับเดี๋ยวมาติดตามผลงานตัวต่อไปนะครับ ดูกันครับนะตัวที่สองครับ มาดูตัวที่สอง โอ้นั่นนะไปเกี่ยว เอ็นใครมาไม่รู้ครับเนี่ย โอ้ ไปเกี่ยวตะกร้อใครมาไม่รู้ครับเนี่ย มาดูครับนี่ ไปเกี่ยวอะไรใครเข้ามาเต็มไปหมดเลยครับ โอ้ผมไปเกี่ยวเชือกเข้ามา มาดูครับนี่ นะ แต้มที่สองของเราครับ นี่ครับแต้มที่สองของเราวันนี้ครับ บึงบึกเสนาครับแต้มที่สองนะครับติดตามผลงานตัวต่อไปนะครับ นี่ครับเมื่อกี้ครับปลาบึกตัวเมื่อกี้ ลากเต็มมาเลยครับนี่ ตะกร้อ นี่ครับตะกร้อที่ติดมากับปลาตัวที่สองนะครับนี่ ผมเอามาล้างทำความสะอาด ใช้ต่อได้ ใหม่ๆสวยๆทั้งนั้นเลยครับ มาดูครับนะตัวที่สามของเราครับ
Okay.
ตัวนี้แรงดีมากเลยครับลากไปไกลมากเลยเกือบสุดบ่อเลยครับตัวนี้
Wow.
นี่ครับตัวที่สามเราสู้กันอยู่นาน นี่ครับตัวที่สาม ตัวใหญ่อยู่นะครับตัวนี้นี่ นี่ครับ ตัวใหญ่อยู่ครับนะนะเดี๋ยวติดตามผลงานตัวต่อไปนะครับ ตัวที่สี่ของเรานะครับนะน้ำดูครับ นี่ครับตัวที่ห้า ตัวที่ห้าครับผม โอเคครับพี่ ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปวิดีโอนะครับ ฝากกดติดตามช่องวันว่างวางเบ็ดไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า อี พี ต่อไปเราจะไปตกปลากันที่ไหนครับ